สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต๊อบนะครับ มาครับ EP นี้ได้ดูต่อเป็น EP 2 แล้วนะครับ ยังไงก่อนไปรับชมคลิปก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ไปครับออกไปลุยหาของนะครับ เดี๋ยวมาเปิดห้องเขียวครับ กล่องเขียวยังไม่เกิดนะครับบัตรฟ้าก็ยังไม่เกิดครับ มีเสียงกิ้งนะครับนั่นครับรอยเท้ามาแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับ โอ้ยสกานี่ยิงแรงมากนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้นี่สกานี่ drop วันแรกเลยนะครับ เป็นปืนหนักที่ drop วันแรกครับใครได้มานี่โกงครับ ไปครับฟาร์มน้ำมันครับ ก็ห้องเขียวบัตรฟ้าเกิดครับ เดี๋ยวครับเก็บบัตรฟ้าก่อนครับ เอาใส่เฟซเลยครับ ไปครับหาคอมจากมอนฟ้าต่อครับ ไปครับเดี๋ยวลองไปดูลงย่อยต่อครับมีคนไหมครับ พอวันที่2แล้วคนก็จะเริ่มน้อยๆลงครับ ก็จะหาคนยากหน่อยครับตอนนี้ เฮ้ยนะครับรอยเท้าขึ้นครับ อ้าวยิงเปิดมาเลยครับโอเคเรียบร้อยครับ อุ้ยของเยอะครับ มีบ้อง4รูด้วยครับมีสกาด้วยครับโอ้ยฟาร์มของมาเต็มเลยครับ ไปครับเดี๋ยวของเก็บบ้านก่อนเลยครับ ของแน่นตัวมากครับ เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึงครับ แร่ก็เผาไว้ครับยังไม่ได้ค้าเป็นดินปืนเลยครับ เดี๋ยวเรือเกิดครับเดี๋ยวเก็บของเสร็จเดี๋ยวไปเรือต่อครับ โหเรือเกิดหิมะบนครับ ครึ่งแมปครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวขี่ม้าไปครับ นี่ครับถึงเรือแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวใช้ร่อนไปเลยครับ โอ้เช็คชื่อคนแล้วไม่มีใครมานะครับ พอเริ่มเข้าวันที่2แล้วเซิร์ฟก็เริ่มเงียบลงแล้วครับ น้องๆจะมาเรือก็แนะนำมีร่อนมาก็ดีกว่าครับ ว่ายน้ำมานี่นานครับ ไปครับเปิดแอร์ครับ ก็ระวังบอทยิงด้วยนะครับบอทยิงแรงครับ โอ้โหแอร์ของเกลือครับ <laughs> อยากได้พวกระเบิดครับผงขาวก็ได้ครับ นี่ก็ได้บอดี้ปืนมา2อันครับ ถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวของเก็บก่อนครับ เดี๋ยวเซิร์ฟหน้านี่พี่ว่าไปหา clan ลงเล่นดีกว่าครับ เพราะว่าเวลาก็ไม่ค่อยมีเล่นนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่สไตล์มาฟาร์มแร่ด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวต้องมาเล่นกับ clan ครับ เราก็ไปช่วยเขาเปิดห้องหาของอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวจัดของในบ้านไปนะครับ ของเริ่มเยอะแล้วครับ นี่ครับ น้องๆจำบ้านหลังนี้ได้ไหมครับ ที่มากี่ครั้งก็เจอคนยิงกันอยู่ครับ ไหนครับไปดูดิครับ นั่นครับ โอ้โห รอยเท้าขึ้นอีกแล้วครับ นี่คือเล่นทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> มากี่ทีก็เจอครับ ไปหาของกันต่อครับ เฮ้ย จักรยานมาครับ นู่น ปั่นไปนู่นนะครับ ไปครับ เดี๋ยวตามไปครับ โอ้โห นี่ตามมาไกลมากเลยครับ นี่เขาลงมาแล้วครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอเคครับ มีของอยู่ครับ ไอ้พวกชุดหนังก็ทิ้งไว้เลยครับ ไม่ได้ใช้แล้วครับ แล้วก็หาฟาร์มแถวเขียวล่างไหมครับ เฮ้ย รอยเท้าขึ้นครับ เฮ้ย นะครับ ข้างต้นไม้ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห ทำไมตัวกระเด็นขนาดนั้นครับ โอ้โห กระจายเลยครับ ฟาร์มมาของเต็มกระเป๋าแล้วครับ เดี๋ยวของไปเก็บบ้านครับ โอ้โห นี่เล่นคนเดียวหาของคนเดียวเหนื่อยครับ ถ้าอย่างเราเล่นคนเดียวเนี่ย วันที่2 3ขึ้นไปแล้วเงี้ย เราต้องฟาร์มของไปใส่ตู้บิวครับ คือเราไม่ใช่สายฟาร์มแร่ด้วยครับ เหนื่อยครับ EP หน้านี่คือต้องไปเล่นกับแคนจริงๆนะครับ ไม่ไหวครับ <laughs> ไปครับ เดี๋ยวมาเยี่ยมเพื่อนบ้านเราต่อครับ ดูสิครับมารอบนี้จะเจออีกไหมครับ โอ้นี่ครับยิงกันอยู่เลยครับ อ้าวมาแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับ นี่ครับหลังนี้ครับมากี่ทีก็เจอครับ อุ้ย มีของเยอะครับได้กำมาด้วยครับ นะครับเขาลงมาแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับ ไปครับเล่นโซนท่าเรือกับ airport กันมั้งครับ ข้างหน้าคนมาครับ อ๋อตัวเปล่าครับ ไปครับไล่เก็บคอมบนฟ้าครับ ก็ไปดูคอมบนฟ้าครับหลัง airport ต่อครับมี2ตัวครับตรงนี้ ตรงนี้มีชื่อขึ้นตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับน่าจะเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ นี่รอยเท้ามาครับ อ้าวมีร่อนด้วยครับ น่าจะเจ้าของบ้านครับ โอ้โหยิงโดนนัดเดียวครับ <laughs> เข้าบ้านไปแล้วครับ นี่ข้างหน้ามีคนครับ โอเคเรียบร้อยครับ เฮ้ยบ้านนี้ครับมีเครื่องร่อนครับ ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยขี่เลยครับไหนขอลองหน่อยครับ บินไงครับเนี่ย เอา <laughs> โดนคนไล่ยิงแล้วครับ อ๋อบินอย่างนี้ครับ มันมีปอดขึ้นด้วยครับ ไหนครับขอลองใช้หน่อยครับ นะครับข้างล่างคนมาครับ เดี๋ยวต้องเก็บคนนี้ครับ ไปครับลองเอาร่อนไปใช้ครับ ความเร็วประมาณ 38-40 นะครับประมาณนี้ ถ้าเกิดบินบนเขานี่บินได้สูงเลยครับ ข้างล่างมีคนครับรอยเท้าขึ้นครับ เฮ้ยเขายิงมาแล้วครับ เอาติดต้นไม้ครับต้องสวนแล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับ โอ้โหสกานี่แรงคือแรงมากเลยครับ ใช้กระสุนเขียวด้วยครับ แรงจัดครับ ไปครับเดี๋ยวกลับบ้านนะครับ ไหนดูสิครับ นี่ครับขากลับมาก็ยังเจอคนครับบ้านหลังนี้ ออนตลอด24ชั่วโมงจริงๆครับ เหมือนบ้านเขาจะย่อยนะครับ เขาน่าจะไม่เล่นแล้วครับหลังนี้ ไหนครับเอาของมาเก็บครับ นี่ครับคลิปนี้ก็วันที่2ก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะครับคนก็น้อยลงครับ พี่ก็ไม่มีระเบิดไปเลดบ้านนะครับไม่ได้ฟาร์มแร่เลยครับ กำมีนิดเดียวครับ ข้างล่างรอยเท้าขึ้นครับ เอ้าตายไปแล้ว <laughs> มาอีกตัวครับ ไกลๆรอยเท้ามาอีกตัวครับ ตอนนี้ก็ว่างๆก็คราฟดินปืนไว้ครับ ยังมีน้อยอยู่นะครับไม่ได้ฟาร์มแร่เลยครับ นี่ครับก็ได้มาประมาณนี้ครับดินปืนครับ หลังจากนั้นผมก็ออฟไลน์ไปครับ แล้วมันมีข้อความแจ้งเตือนครับว่าบ้านโดน raid ครับ และคือตอนนี้ผมขับรถอยู่ด้วยครับ กำลังพาแฟนกินข้าวครับตอนกลางคืนครับ <laughs> แล้วบ้านโดน raid ครับ นี่ครับต้องจอดรถเล่นแป๊บนึงครับโอ้โหแล้วมากันเต็มเลยครับ โอ้โหนี่ก็ระเบิดไม่พักเลยครับ เอ้าผมไปติดเนี่ยครับยิงอยู่แล้วชอบกดใส่ลูกครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ไปครับเตรียมของอุดบ้านครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวอุดเป็นไฮไว้ก่อนครับ แล้วเสียงรถเลดมาแล้วครับ ก็ตอนนี้ผมก็ไม่สามารถเล่นได้นะครับ โดนแฟนด่าครับ ขับรถอยู่ครับ <laughs> ก็เลยครับ ปล่อยคลิปมันดำเนินไปครับ เล่นไม่ได้ครับ ก็นี่ครับที่เรียกร้องครับ EP <laughs> 2 ครับที่อยากดูนะครับ ก็ได้มาแค่นี้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว EP หน้าครับ เดี๋ยวจะทำ EP ยาวๆใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไปหาลงเล่นกับแคนครับ EP นี้ก็นี่ครับ เรียบร้อยครับ รถเลทเรียบร้อยครับ แล้วเราก็เล่นไม่ได้ด้วยครับ ขับรถอยู่ครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ